วันนี้ก็เป็นคำถามจากทางบ้านอีกแล้วนะคะว่าการประกาศขายทอดตลาดทรัพย์โดยใช้ต้นฉบับเอกสารสิทธิ์หรือขายแบบสำเนาเอกสารสิทธิ์คือต้นฉบับโฉนดหรือว่าสำเนาโฉนดนั้นมีความแตกต่างหรือผู้ที่ซื้อทรัพย์ได้นั้นเนี่ยมีหน้าที่กระบวนการขั้นตอนแตกต่างกันอย่างไรนะคะ มาดูในรายละเอียดกันเลยนะคะ ก็คือว่าถ้าในกรณีที่ทางเจ้าหนี้นะคะได้ดำเนินการยึดทรัพย์แล้วก็แจ้งเจ้าพนักงานบังคับคดีว่าไม่สามารถที่จะส่งมอบต้นฉบับให้ได้ เจ้าพนักงานบังคับคดีก็จะขายทอดตลาดโดยวิธีขายสำเนาโฉนด ซึ่งหากท่านเป็นผู้ซื้อทรัพย์ได้นะคะ ขอให้รู้ว่าเมื่อชำระราคาแล้วเนี่ยเจ้าพนักงานบังคับคดีก็จะออกเอกสารต่างๆ เพื่อที่จะให้ท่านนั้นสามารถไปดำเนินการโอนกรรมสิทธิ์ยังสำนักงานที่ดินได้ เพียงแต่ว่าไม่สามารถที่จะส่งมอบต้นฉบับโฉนดนั้นได้ หน้าที่ของท่านก็คือต้องไปดำเนินการเพื่อออกใบแทนโฉนดฉบับเดิมนะคะ ซึ่งกระบวนการในการออกใบแทนนั้นนะก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 60-90 วัน จริงๆการประกาศในแต่ละลำดับเนี่ยไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้น เพียงแต่ว่ามีกระบวนการในแต่ละขั้นตอนเรื่องของการตรวจสอบ เรื่องของการนำประกาศไปติด ดังนั้นเอาเป็นว่าเพื่อให้แบบสบายใจก็แล้วเสร็จภายใน 90 วันแน่นอนค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายในการออกใบแทนนั้นก็มีรายละเอียดยิบย่อยนะคะ ครั้งละ 5 บาท 10 บาท 50 บาท 30 บาท ก็ขึ้นอยู่กับกรณีเบ็ดเสร็จก็คือเอาเป็นว่าไม่เกินถ้า 1 แปลงนะคะ ไม่เกิน 500 บาท แต่ถ้าจำนวนแปลงมากขึ้นก็เพิ่มขึ้นแปลงละประมาณ50 บาทนะคะ ซึ่งในกรณีการที่ไปซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดแบบขายสำเนาเอกสารสิทธิ์เนี่ยจะไม่มีประเด็นมากมายนะคะ ถ้าเรารวบรวมเงินเพียงพอแล้วก็ที่จะซื้อทรัพย์นั้นได้ แต่ถ้าในกรณีที่เราคาดหมายไว้ว่า เมื่อซื้อแล้วเนี่ยจะนำทรัพย์นั้นไปขอสินเชื่อกับธนาคาร เพราะเราพิจารณาดูแล้วว่าศักยภาพในการที่จะขอสินเชื่อและศักยภาพในการผ่อนของเรานั้นเนี่ยสามารถที่จะผ่อนได้โอกาสที่ธนาคารจะปล่อยสินเชื่อให้เนี่ยมีโอกาสสูง อันนี้ขอให้รู้ไว้นะคะว่าถ้ากรณีการขายแบบสำเนาโฉนดนั้น ท่านไม่สามารถที่จะไปขอสินเชื่อกับธนาคารได้นะคะ เนื่องจากว่าถ้าธนาคารเขาอนุมัติสินเชื่อมาแล้วเนี่ยเขาจะนำแคชเชียร์เช็คน่ะมาให้กับเจ้าพนักงานบังคับคดีพร้อมกับรับต้นฉบับโฉนด เพื่อที่จะนำไปจดจำนองหนี้ที่ธนาคารให้สินเชื่อท่านมาเป็นสำเนาโฉนด ธนาคารไม่สามารถที่จะนำสำเนานั้นไปจดจำนองเพื่อประกันหนี้ที่ธนาคารให้สินเชื่อมาได้นะคะ ดังนั้นหากท่านใดประสงค์ที่จะซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดแบบขายสำเนาเอกสารสิทธิ์ อย่างน้อยท่านก็ควรที่จะมีเงินเนี่ยก้อนหนึ่งอาจจะไปหยิบยืมหรือรวบรวมมาก็แล้วแต่ แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าต้องไปขอสินเชื่อธนาคารนั้นนะคะ ก็ต้องให้ระยะเวลาในการที่จะคืน จากการรวบรวมเนี่ยประมาณสัก 5 เดือนเผื่อเหลือเผื่อขาดนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อมีการชำระหนี้ให้กับทางเจ้าพนักงานบังคับคดีแล้วเนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการสอบสวนเพื่อออกใบแทนประมาณ 2-3 เดือน และหลังจากนั้นเมื่อได้ใบแทนมาแล้วก็ดำเนินกระบวนการในเรื่องของการขอสินเชื่อ เมื่อธนาคารอนุมัติสินเชื่อให้แล้ว ท่านก็จะได้เงินก้อนมาจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะ ไปคืน หรือว่าเพื่อที่กลับไปใช้หมุนเวียนในธุรกิจของท่านต่อไป ดังนั้นอย่าลืมนะคะ ถ้าทรัพย์ใดที่เห็นว่าเฮ้ยมันค่อนข้างที่จะถูก และอยากจะซื้อไว้โดยที่จะไปขอสินเชื่อถ้าซื้อได้ อย่าลืมสังเกตด้วยนะคะว่าเป็นการขายแบบ ขายต้นฉบับเอกสารสิทธิ์ หรือขายแบบสำเนา เพราะมีระยะเวลากระบวนการที่เกี่ยวข้องในการขอสินเชื่อนั้นแตกต่างกันค่ะ หากมีประเด็นคำถามอื่นเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะสอบถามมาได้นะคะฝนก็จะได้ตอบคำถามเป็นคลิปให้เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับวงกว้าง ต่อผู้ที่สนใจเรื่องนี้ด้วยค่ะ